ยิ่งเที่ยวยิ่งรวยค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะ <laughs> วันนี้มาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาอีกแล้วค่ะสำหรับนี่ ทะเลของเรานั่นเองนะคะ พาทุกคนชมวิวเพราะว่าตอนนี้เรากำลังหาจุดสำหรับการ ทำคลิปกันอยู่นะคะ ได้ยินเสียงคลื่นไหมคลื่น ให้ทุกคนดูก่อน นี่สวยมาก สวัสดีค่ะ นี่ ทะเลสวยและคนก็สวยนะคะ อันนี้นะคะพาลูกศิษย์นะคะมาทำคลิป สวัสดีค่ะ วันนี้บอกเลยนะคะ จะได้คลิปกลับไปแบบปังๆแน่นอน สวยไหมคะทุกคน กำลังหาจุดสำหรับการทำคลิปอยู่นะคะ ทุกคนได้ยินเสียงคลื่นทะเลแล้วมันแบบ ฟินนะ ยิ่งเที่ยวยิ่งรวยนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ครูเอวาพาทุกคนมา ทะเลแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดสุราษฎร์ทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นคลื่นอ่ะ อ้าว นี่ ทุกคนดูท้องฟ้าสิ ท้องฟ้าคือแบบ ท้องฟ้าคือปังไม่ไหวแล้วทุกคนดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เห็นภูเขาไหมคะ สวยมาก เดี๋ยวให้1คีย์นะคะ ทุกคนวันนี้จะให้1เคล็ดลับนะคะสำหรับทำอย่างไรนะคะ ให้เงินไล่ล่าเรานะคะ ถ้าใครอยากให้เงินวิ่งไล่ล่าคุณนะคะ ครูเอวาจะให้1เคล็ดลับ ถามว่าอากาศที่นี่แรงไหม แดดแรงไหมมันแดดไม่แรงนะคะ ทุกคนมันอากาศดีนะคะ ครูเอวาก็สั่งจักรวาลก่อนออกมาแล้วนะคะ ว่าวันนี้อากาศดีนะคะ ทุกคนหนึ่งเคล็ดลับนะคะทำอย่างไรนะคะ ให้เงินไล่ล่าคุณเคล็ดลับนั้นนะคะ ที่ครูเอวาจะให้สิ่งแรก ข้อที่1นะให้ข้อเดียวนะแล้วเดี๋ยวไปต่อกัน3 ทุ่มวันนี้นะคะ เคล็ดลับที่จะทำให้เงินไล่ล่าคุณก็คือ คุณจะต้องเป็นคน มีความสุข กับเรื่องเล็กๆในชีวิตให้ได้ ถ้าคุณนะคะอยากเป็นคืออยากให้เงินนะไล่ล่าคุณ เราทุกคนนะคะมักจะถูกปลูกฝังว่าถ้าเราอยากร่ำรวย เราจะต้องทำงานหนักๆจริงไหม แต่วันนี้ครูเอวาบอกเลยนะคะ ว่าการทำงานหนักไม่ได้นำมาซึ่งความรวยนะคะทุกคน แต่ความรวยมาจากความสุขในชีวิตนะคะถ้าคุณอยากให้เงินวิ่งไล่ล่าคุณ ให้คุณรู้เลยนะคะว่าคนสำเร็จทุกคนเขารู้เรื่องนี้นะคะคนสำเร็จรู้เรื่องนี้ก็คือการที่คุณจะต้องมีความสุขกับทุกเรื่องในชีวิตคุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่มีพลังความสุขอยู่ในชีวิตของคุณนะคะเพราะเงินชอบความสุขเงินคือคลื่นพลังงานของความสุขถ้าคุณอยากรู้ว่าเฮ้ยมันจริงเหมือนที่ครูเอวาพูดไหมให้คุณคิดง่ายๆเลยทุกครั้งที่คุณได้เงินคุณมีความสุขไหมคะทุกคนคุณถามว่าทุกครั้งที่คุณได้เงินคุณมีความสุขไหมเงินเข้าบัญชีจะ100จะ 1,000 จะ 100,000 จะ1 ล้านระดับความสุขของมนุษย์นะคะก็เกิดจากการที่เงินเข้าบัญชีใช่หรือไม่ เดี๋ยวขออนุญาตครูบารอนนิดหนึ่งนี่ครูบารอนนะคะ นี่ทุกคน อันนี้บอกเลยนะคะว่าชีวิตของเรานะคะนี่อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆนะคะ เรามาถ่ายคอนเทนต์นะ แล้วเราก็ได้ไลฟ์สดนะคะแบ่งปันบรรยากาศดีๆให้กับทุกคนด้วยครูจะบอกว่าเราทุกคนก็จะมีความสุขมากๆเวลาที่เงินเข้าใช่ไหมคะสิ่งสำคัญที่ครูเอวาจะบอกกับทุกคนก็คือว่านั่นแหละค่ะคือสิ่งที่บอกว่าเงินมันมาพร้อมกับความสุขจริงๆนะคะดังนั้นแล้วถ้าหากคุณอยากให้เงินวิ่งไล่ล่าคุณคุณจะต้องเป็นความสุขก่อนนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่าฉันต้องมีเงินก่อน ฉันถึงจะมีความสุขจริงไหมเอาใครเป็นพิมพ์จริงลงมาเงินเข้าฉันจึงมีความสุขนะคะถ้าเงินไม่เข้าฉันก็ไม่มีความสุขใช่ไหมเวลาที่เงินคุณเข้าบัญชีจะมากจะน้อยคุณก็มีความสุขในชีวิตดังนั้นแล้วเงินมาพร้อมกับความสุขการที่คุณนะคะจะใช้กฎของแรงดึงดูดเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่มีความสุข แม้ตอนนี้เงินจะไม่เข้าเพราะถ้าหากคุณต้องการเป็นแม่เหล็กนะคะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินคุณต้องการที่จะให้เงินวิ่งไล่ล่าคุณตลอดเวลา ให้คุณรู้เลยว่าการที่คุณมีความสุขก่อนที่คุณจะได้รับเงินคุณกำลังดึงดูดเงินแล้วค่ะแต่ถ้าใครก็ตามนะคะที่ฉันต้องมีเงินก่อนฉันถึงจะมีความสุขได้คุณไม่มีทางดึงดูดเงินค่ะเพราะ เหล็กดูดเหล็กฉันใดเหล็กไม่ดูดไม้ฉันนั้นคุณจึงจะต้องเป็น ความสุขก่อนคุณถึงจะดึงดูดเงินทีนี้ความสุขในชีวิตนะคะเหมือนวันนี้ครูเอวามาส่งต่อความสุขให้กับทุกคนด้วยการพาทุกคนนะคะมาดูบรรยากาศปังๆใช่ไหมคือคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะช่วงนี้จะมีคน inbox มาหาครูเอวาว่า ทำยังไงดีคะครูให้หนูรวยทำยังไงดีคะให้หนูมีเงินเข้ามาใช่ไหมคือสิ่งสำคัญนะครูจะบอกว่าเงินมันเข้ามาหาคุณไม่ได้อะเพราะคุณนั่นแหละที่เป็นคนปิดกั้นการเงินเพราะคุณไม่ยอมมีความสุขเพราะคุณไม่ยอมมีความสุขคุณยังบ่นเรื่องของการเงินอยู่เลยคุณยังมีความทุกข์คุณยังร้องไห้คุณยังจิตตกอยู่เลยเพราะฉะนั้นแล้วนะคะถ้าใครที่ inbox มาหาครูเอวาแล้วคุณบอกกับครูเอวาว่าครูคะ ทำยังไงให้อยากมีเงินทำยังไงให้เงินเข้าทำยังไงให้เงินหลั่งไหลมาจากทุกทิศทุกทางทำยังไงให้เงินวิ่งไล่ล่าหนูทำยังไงให้คนวิ่งไล่ล่าผมนะคะเงินวิ่งไล่ล่า จงเป็นความสุข จงเป็นความสุขซะตอนนี้จงมีความสุขง่ายๆนะคะ แล้วจงรู้ว่า เพราะคุณมีความสุข คุณจึงดึงดูดเงิน เพราะถ้าคุณมี mindset ที่ว่าฉันต้องมีเงินก่อนฉันถึงจะมีความสุขแล้วถ้าตอนนี้คุณไม่มีเงินแต่ว่าคุณก็ไม่มีความสุขใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะจึงเป็นสิ่งที่ครูเอวานะคะต้องการจะมาตอกย้ำให้กับทุกคนได้รู้ว่าเพราะคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณแบบง่ายๆคุณจึงดึงดูดเงินแบบง่ายๆนั่น มากดังนั้นทำอะไรคะ เพิ่มความสุขวันนี้การบ้านของคุณทุกคนต้องไปเพิ่มความสุข ให้กับชีวิตของคุณเองนะคะและการเพิ่มความสุขคุณไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรที่มันยุ่งยากไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะนะคะเพียงคุณนั้น นะคะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆนะคะ สิ่งเล็กๆของครูเอวาอาจจะเป็นการที่คุณนั้นได้กินส้มตำแซ่บๆใช่ไหมคือการที่คุณนั้นอาจจะได้กินอะไรอร่อยๆนะคะหรือการที่คุณนั้นได้เห็นคุณพ่อคุณแม่คุณ ครูบอกเลยว่า สิ่งเหล่านี้มันคือความสุขทั้งนั้นค่ะความสุขไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะคะแต่ถ้าหากคุณต้องการมีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะว่าเงินสำคัญมากๆเหมือนที่ครูเอวาได้รับนะคะถ้าครูเอวาไม่มีเงินจะมาที่นี่ได้ไหมเป็นไปไม่ได้ โอเคนะเมื่อคุณสุขคุณจะได้เงิน เงินจะไล่ล่าคุณวินาทีนะคะเงินจะไล่ล่าคุณทุกวินาทีจากนี้จากการที่คุณนั้นเพิ่มความสุขให้กับชีวิตของคุณและเมื่อใดก็ตามที่คุณมีความสุขกับชีวิตของคุณง่ายๆครูสัญญาเลยว่าเงินก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณง่ายๆเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหนึ่งกฎสำคัญในการที่คุณจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินจะวิ่งไล่ลากเข้ามาในชีวิตของคุณทุกวินาที เพิ่มความสุขซะ อย่ารอให้ความสุขเข้ามาหาคุณ แต่จงพุ่งตัวคุณไปหาความสุขนะคะ วันนี้มาสั้นๆส่งให้ทุกคนดูทะเลก่อน วันนี้ทุกคนมีความสุขไหม วันนี้ทุกคนมีความสุขไหมคะ โอเคนะคะทุกคนไปแล้ววันนี้มาสั้นๆนะคะ สั้นไม่สั้นไม่รู้ให้เคล็ดลับไปแล้วหนึ่งอย่างนะ ใช่มีความสุขได้ไม่ต้องรอ เพราะการที่คุณรอเท่ากับ มันจะไม่เกิด ให้คุณรู้แบบนี้เลยนะคะ การที่ตัวของคุณนั้นเกิดมาเป็นมนุษย์ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่มันไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือคุณจงรู้ว่าคุณมีพลังพระเจ้า พลังของการเป็นผู้สร้างอยู่ในตัวคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณรอคอย คุณไม่ได้อยู่ใน part ของการเป็นผู้สร้างแล้ว นะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่ได้อยู่ใน part ของการเป็นผู้สร้างพลังสายเสกของคุณจะหายไป ดังนั้นนะคะ เลิกใช้คำว่ารอ แต่จงใช้คำว่าสร้าง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ฉันจะลุกขึ้นมาสร้างชีวิตของฉันแบบจงใจสร้าง และคุณจะเป็นคนหนึ่งที่มีความสุขและความมั่งคั่งเหลือเฟือในชีวิตอย่างแน่นอนนะคะ จงเพิ่มความสุข จงเพิ่มความสุขไปแล้วค่ะ